พันธ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
ครับ
สมาพันธ์ออฟโรดไทยนะครับมณฑลจะสร้างแบบนี้ไปแข่งกับเขาบ้าง
เออ
กำลังหาคนขับอยู่ ติดต่อชัยรัตน์คำพึ่งอยู่ เอาเถอะ
เอาละครับจังหวะนี้โอ้ไอเฮียงแซงขึ้นมาจังหวะนี้
โอ้โห
แหมมันสั้นมันวิ่งดีจริงครับไม่ยอมไม่ยอมจริงครับ
มา มาแล้วครับไม่ยอมครับโอ้ย
โอ้บางยาครับโอ้โหเกือบข้ามครับบางยาครับโอ้ปีนแบงค์ขึ้นไปเลยครับ
โอ้ยโอ้ย เอาละ
เอาละครับ
เอ้ ยยังไงปีนซ้ายปีนขวาโดนไปบานแล้วลิบบิ้นไปไหนไหนแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้วยังไงยังไงครับตลาดไทย เอ ดี เอ็ม
ยังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
ตลาดไทยเอ ดี เอ็ม ไปไม่เป็นแล้วไม่รู้ไปทางไหนแล้ว
หลงครับหลงลายแล้วครับตอนนี้
ไปทางไหน
ยังไงข้ามไปแข่งหนึ่งเปล่า
ไปทางไหน ฮะ คันส่งคันชักขาดครับ
อ๋อ
คันส่งคันชักขาดคือระบบเลี้ยวฮะ
คันชัก เรียบร้อยครับระบบบังคับเลี้ยวไปครับ
ระบบเลี้ยวขาดครับเลยไม่เลี้ยวแล้วครับโอ้ตาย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 
ระบบบังคับเลี้ยวเขาบอกว่าไปเฝ้ายมพบาลแล้ว
ไปแล้วโอ้โหดูไอเฮียงนะไอเฮียง
โอ้โหอาเฮียงขี่ขี่ได้ใจจริงครับจังหวะนี้
โอ้โห อาเฮียงครับสม
ไปอาเฮียงไปต่อเวลายังได้อยู่ครับ
แหม รถคันนี้นี่โอ้โห น่าจะไปให้ลูกสาวขับ โอ้โห
สวยนะนะสวยนะ
สวยจริงฮะ
สวยจริงคันนี้ครับ
จิมมี่ครับ
บอกเลย
อยู่ในเมืองไทยนี่สองล้านต้นๆนะ
แล้ว แล้วเชื่อไหมคันนี้เดินทางแข่งต่างประเทศหลายครั้งเลยนะมาบ้านเราหลายรอบแล้วนะ
อ่าคันนี้นะ
ผมเชื่อว่ารอบหน้าไม่ได้เอากลับไปหรอก
ทำไมอ่ะ
พวกช้อนซื้อนะ
ช้อนซื้อนะโอ้โหเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็ต่อทะเบียนทุกๆสามเดือนไง
ใช่
อ่าไปต่ออะไรต่อต่อ
ต่อทุกสามเดือนใช่
ต่อไปไปผ่านแดนอะต่อไปผ่านแดนทุกๆสามเดือน มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับไอเฮียงครับ สหพันธ์ออฟโรดลาวครับ
ครับ แบงค์
สหพันธ์กีฬาออฟโรดลาวครับนครหลวง
แบงค์นี่สุดยอดครับบอกเลยครับมหาชัยแข่งตอนไหนมหาชัยแข่งช่วงเย็นครับรอชมเลยครับ
เวียงจันทร์ มหาชัยแข่งตอนไหนเดี๋ยวดูก่อน